ทุกคนคะที่เห็นนี่คือออฟฟิศนะคะไม่ใช่โรงแรม วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ออฟฟิศของ Line ประเทศไทยค่ะชีวิตหนึ่งวันที่
ค่ะ
Line จะมีอะไรให้ทำบ้างตามมาดูกันเลยค่ะมนุษย์ออฟฟิศกับชากาแฟเนี่ยเป็นของคู่กันแล้วดูค่ะทุกคนที่ออฟฟิศเขามีคาเฟ่ส่วนตัวด้วย เราก็ไม่พลาดค่ะพี่คะขอชาเขียวหนึ่งแก้วได้แล้วก็ไปจิบชาเบาๆดูสิคะทุกคนวิวข้างหลังสวยมากเดี๋ยวเราพาไปดูตรงโซนทำงานกันบ้างห้องประชุมเขาเยอะมากสำหรับหนึ่งคนสองคนไปจนถึงสี่สิบคนเลยละค่ะแล้วเขาก็มีล็อกเกอร์ส่วนตัวให้กับพนักงานทุกคนเลยเพราะตอนนี้ที่ Line เขาทำงานแบบ work from anywhere ก็เลยไม่มีโต๊ะส่วนตัวถ้าเกิดใครมีของก็เอามาเก็บไว้ที่ล็อกเกอร์นี้ได้ค่ะ ส่วนใครอยากนัดกันมาทำงานที่ออฟฟิศเขาก็มีอาหารเลี้ยงด้วยค่ะทุกคน แล้วดูค่ะเมนูอาหารเขาในแต่ละวันไม่ซ้ำกันด้วย ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซน canteen นี่เลยค่ะ พอหยิบอาหารเสร็จแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ได้เลย แล้วถ้าเกิดเราหิวระหว่างวันขึ้นมานะคะ ก็มีตู้กดน้ำกดอาหารอัตโนมัติแบบนี้ค่ะ ให้ใช้บริการได้เลย คนทำงานที่เนี่ยเขากินไม่หยุดกันแน่ๆเลย นอกจากของกินแล้วนะคะเขายังมีพื้นที่กิจกรรมให้เล่นด้วย อย่างนี้เลยค่ะทุกคนมีโต๊ะพูลในออฟฟิศ พี่เขาแอบบอกว่ามุมนี้เป็นมุมที่พนักงานชอบมากๆเอ๊เราก็ยิงลงด้วย
เย่
ไปต่อค่ะทุกคนที่นี่เขามีโซนฟิตเนสด้วยค่ะ ไม่พอนะคะเขามีการจ้างเทรนเนอร์มาด้วยแหละ ไหนเราขอลองเล่นบ้างค่ะทุกคน ยกฮึบโอ้ยยกไม่ไหวค่ะทุกคน ไปดีกว่า และนี่ค่ะทุกคนห้องที่อยู่ตอนต้นคลิป ที่นี่เขามีที่นอนให้พนักงานสามารถนอนในออฟฟิศได้ แล้วก็มีบริการนวดด้วยนะคะทุกคนพี่ๆที่มานวดเนี่ยเป็นผู้พิการทางสายตา
ซึ่ง
ซึ่งที่ Line เนี่ยเขามีการจ้างงานเพื่อสนับสนุนพี่ๆเขาดีมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ส่วนใครทำงานเหนื่อยๆนะคะ ที่นี่เขาก็มีที่นอนให้ด้วยแหละ นี่คือสามารถนอนได้จริงๆนะคะทุกคน บรรยากาศออฟฟิศที่ Line น่าทำงานมากๆ ถ้าได้มาทำงานที่เนี่ยเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆชอบมุมไหนกันคะ คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ หรืออยากให้ JobThai นะคะพาไปบุกออฟฟิศไหนก็คอมเมนต์บอกกันไว้นะ